รู้สึกอิจฉา
เข้ามาดูเขารักกัน เสียใจด้วยนะพี่ถ้าพี่ไม่มีอ่ะพี่ต้องทำบุญเยอะๆนะครับ พูดตรงๆนะ อันนี้ไม่
อย่าไปขิงครับ
ไม่
เดี๋ยวตอนที่เราไม่สมหวังเขาจะสมน้ำหน้าเราอีกนะ
พี่แฮร์รี่ไม่มี มันไม่มีไม่สมหวังแล้วหลังจากนี้คือมันมีแต่แบบ ประสบความสำเร็จแล้วครับอืม อยู่ด้วยกันมีมีแต่แบบอะไรดี
อ่า จะมาปลูกต้นกล้วยกับปลูกพ่อเขาปลูกต้นกล้วยกับปลูกอันนี้ไว้รอแล้วนะนนเห็นไหมต้นกล้วยกับต้นอ้อยนน
ๆพี่แฮร์รี่ ให้บวชเสร็จก่อน
<laughs> เออมาคงมาขอให้มันเป็นเรื่องเป็นราวฉันก็ลูกพญานาหมื่นนะ
แหม
มาทำอย่างนี้ไม่ได้ฉันเสียหายฉันเป็นคนมีชื่อเสียงอย่ามาหลอกฉันเล่นไม่ได้นะ
เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกล
เออ
ฟังไม่รู้ความสวัสดีครับแม่
เท่าไหร่แม่เรียกอย่างเท่าไหร่พูดมาสิอาบอกลูกเขยเรียกอย่างละเท่าไหร่
อะไร
จะเรียกอย่างละเท่าไหร่ลูกเขยจะได้หาตังค์
ฟอร์ดจะให้แม่เท่าไหร่อ่ะ
แม่ครับฟอร์ดฟอร์ดแบบไม่ต้องใส่เยอะได้ไหมอ่ะเพราะว่าแม่ก็รู้อยู่ว่าฟอร์ดจริงใจอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ไม่ได้แม่ต้องเรียกไว้เดี๋ยวเผื่อเธอไม่เอาลูกสาวแม่แล้วแม่ไม่มีเงินเลี้ยงลูก
เออ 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 เออเห็นปะล่ะ
แต่ว่าฟอร์ดดูแลลูกสาว
แม่ก็ต้องเอาไว้เลี้ยงลูกแม่
ดูแลลูกสาวแม่ได้นะ
อะไรนะ
ฟอร์ดดูแลลูกสาวแม่ได้ดูแลแม่ได้ด้วยครับ
เออ
อ๋อเอาแม่จะคอยดูว่าเลี้ยงแม่ได้
อ่าเตรียม
เออ
แม่ใช้เงินเยอะนะ
เลย
เออ
จริงเหรอครับ
เดือนเดือนนึงอะแม่หาหมอหมดหลายแสนนะ
ไม่เป็นไรแม่ลูกเขยคนนี้ขยันมากครับพูดตรง
อ่ะโอเค
ไปเรื่อยนะเออช่ำพอจบ
ๆมี
โอเค อย่างละหนึ่งพอ
มีอะไรขาย ขายได้หมดครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนปลาอินทรีน้ำพริกแพรรี่หรือว่าจะเป็นแบบทุเรียนกรอบอะไรอย่างนี้กดขายได้หมดเลยครับจริง
โอเค แล้วดูแล้วดูแม่ฉัน แล้วดูแม่ฉันตีฟิตกว่าฉันนน <laughs> เดี๋ยวทุกคนดูแล้วดูแม่ฉันแล้วดูแม่ฉัน <laughs> แต่รองเท้าผ้าใบมาวิ่งแล้วนะวิ่งแล้วหนึ่งนะแล้วดูความฟิต <laughs> เออคนเป็นมะเร็ง
ๆก็หายไข้แล้วเหรอครับ
เออไม่น่าเชื่อว่าเป็นมะเร็งนะคะเออเอาไป
หายไข้แล้วยัง
วิ่ง ฮะ
หายไข้แล้วยัง
หายแล้วหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อุ้ยดีนะ
อุ๊ยแต่เป็นทีแล้วแบบ เป็นทีแล้วแบบโอ้โหทรมานอ่ะ
ที่แบบ ประมาณ
เป็นแล้วทรมานมาก
อืม
มีแต่รอยยิ้มน่ารักสดใสขอบคุณค่ะ แม่ยิ้มหวานถูกใจลูกเขยแม่วิ่งแล้วค่ะตอนนี้แม่ไม่สนอะไร
ไปเร็วมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลางคืนจะไปเซ็นทรัลค่ะไปซื้อน้ำน้ำหมด น้ำหมดกินอีกแล้ว
ไปซื้อน้ำอีกแล้วเหรอ
อืม
น้ำหมดเร็วเนาะ
อะไรขำทำไม ขำทำไม
น้ำหมดเร็วเนาะคนผลิตน้ำจะผลิตทันไหม
ได้น้ำหมดเร็ว เหมาะสมกันไหมมีแต่คนว่าทุกคนคิดว่าเราเหมาะสมกันไหมถ้าคิดว่าเหมาะสมส่งดอกกุหลาบให้ดิฉันหนึ่งดอกค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
คิดว่าดิฉันกับน้องฟอร์ด เหมาะสมกันไหมคะ ถ้าเหมาะสมส่งดอกกุหลาบมาหนึ่งดอกค่ะอืมจบ
อืม
แม่เฟิร์นออกไปแล้วมั้งเนี่ย คะแนนคูณสามเดี๋ยวคะแนนจะคูณสามนะคะทุกคนใครมีของขวัญชิ้นใหญ่ๆขอสักชิ้นหนึ่งนะ คะแนนมันจะคูณสามเลยค่ะ
ทุกคนส่งให้ผมหน่อยนะแบตผมจะหมดแล้ว
เออ ตอนนี้ตาสุดท้ายก็ได้
เหมาะสมใช่ไหมมีคนบอกว่าเหมาะสม
อืม
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
นะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
มันจะมีนิทานหรือเปล่าอย่าให้มีนิทานเจ้าชายบุรีรัมย์นะฉันกลัวมากเลย
ไม่มีครับทุกคน เดี๋ยวก่อนจะเล่าแล้ว
นิทานเจ้าชายบุรีรัมย์นะกับเจ้าหญิงปริญญาเก้าเนี่ยคนไม่ต้องเดาเลยนะมึงถ้ามีโผล่ไปในเพจไหนสักเพจหนึ่งเนี่ยนะ
อะไรอ่ะขอ
กูกูขอปิดโทรศัพท์สามวันเลยก่อนเลยนะ
ทำไมพี่วอลลี่บอกไม่ทันอ่ะ
เจ้าชายบุรีรัมย์กับเจ้าหญิงปริญญาเก้า
ไม่ทันอ่ะคืออะไรครับ
ฮะ
ทำไมครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ทัน
อะไร
ผมไม่ทันคือมุกเหรอครับหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ก็ตอนนี้ไงเวลาที่ อินฟูที่เขาเป็นคู่รักกันที่เขามีเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพจที่เขาออกมาแฉเขาก็จะเขาจะเล่านิทาน นิทานนั้นนิทานนี้ไงล่าสุดก็นิทานอะไรอ่ะ เจ้าชายอลาดินอะไรอ่ะกับเจ้าหญิงอินฟู <laughs> แล้วเราก็คิดในใจตายสักสักวันหนึ่งอย่ามาบอกว่าอย่ามาบอกว่าเจ้าชายบุรีรัมย์อย่างนี้นะกับเจ้าหญิงพเรียนเก้าไม่ต้องเดาเลยนะมึงไม่ต้องเดาเลยปิดโทรศัพท์หนีสามวันไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆครับ ช่วงนี้ช่วงนี้เล่านิทานกันเก่งมาก ช่วงนี้เล่านิทานกันเก่งมากทุกคนกลัว
ไม่มีแล้วไม่มีนิทานแล้วบอกว่า
กลัวมาก
เนาะใช่ไหมพี่แพรรี่
เลยครับ
ไม่มีแล้วมั้งนิทาน
ก็ดีถ้าไม่มีก็ดี <laughs> ไม่ต้องสืบเลยอะถ้าบอกปรริญญาเก้าเนี่ยนะไม่ต้องสืบมีอยู่คนเดียว
พี่แพรรี่เชื่อไหมว่ามีคนทักมาด่าผมด้วยนะ
ด่าว่าอะไรอะ
ที่เห็น เห็นไอ้นั่นไหมที่พี่หมออ้ำอะทำที่โหนกระแสอะแล้วฟอร์ดไปนั่งอะเขาคิดว่าฟอร์ดเป็นบอสเขาก็ยังมาว่าฟอร์ดนะ
เหรอ
ใช่
เราต้องเข้าใจ เอฟ ซี แบบ เอฟ ซี แบบ
บางคนไม่รู้
เฒ่าชรามีเยอะก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยบางทีเขาไม่ทันจริงเขาเชื่อมันถึงโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกกันง่ายไงเนี่ยดิฉันแบบนะ ผู้สูงอายุเล่นโซเชียลอันตรายมากเดี๋ยวนี้เห็นอะไรก็เชื่อไปหมด
นั่นแหละฟอร์ดยังงง
เห็นรูปไม่รู้ว่ารูปเป็นรูปแต่งรูป เอ ไอ รูปตัดต่อไม่รู้ว่าเชื่อกันไปหมด บุตรหลานควรให้คำแนะนำนะคะ บุตรหลานควรให้คำแนะนำกับผู้ปกครองก็มีแต่ผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำบุตรหลานนะแต่เดี๋ยวนี้คือบุตรหลานต้องให้คำแนะนำผู้ปกครอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องไปเที่ยวคอยไว้ก่อนเนาะพี่แพรรี่เนาะเดี๋ยวให้พี่แพรรี่ทำบ้านทำอะไรให้เสร็จก่อน
ก็ฝึกมาไงแล้วเดี๋ยวก็ไป
ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะต้องใช้เงินเยอะ
โอ๊ยไปเที่ยวมันจะสักกี่บาท
เธอก็ต้องทำเอาเงินทำบ้านไง
เออเข้าใจแฟนก็ดีแล้วค่ะ
เข้าใจเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
แล้วช่วยขายทุเรียนก็พอละ
ได้เดี๋ยวเขาช่วยขายนะเธอ แบบนี้น่ารักไหมพูดแบบนี้น่ารักไหม
ดีแต่มันจะดูเสแสร้งไปนิดนึง
เนี่ย เธอเขาเนี่ย ให้อะไรล่ะ
เออ
พี่แพรรี่อย่างนี้เหรอให้เรียกพี่ให้เรียกพี่ไปตลอดชีวิตเหรอ
เออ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 เรียกพี่ไปตลอดชีวิตเลย อยากเรียกอะไรก็เรียกค่ะอืม
รัก
เออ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  แสดงเก่งเนาะนักเรียนนักเรียนประโคนชัยนี่เป็นนักแสดงเนาะอืม
ไม่ได้ไม่ได้แสดงเลยถ้าแสดงมันรู้ถ้าแสดง
แสดงเก่งเนาะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่เวทีชิงช้าสวรรค์นะคะไม่ต้องแสดงค่ะ
ไม่
<laughs>
ฟอร์ดแสดงเป็นตัวโกงฟอร์ดจะมาแสดงอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอก
เออเออเออ
เออ พูดจริงๆฟอร์ดไม่หลอกพี่หรอก
โอ้ยตายขอบคุณอุ้ยไก่ขอบคุณไก่ค่ะ
ฟอร์ดไม่ทำให้พี่ผิดหวังหรอกนอกจากแบบพี่จะมีอารมณ์วีนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เรายกเลิก ไม่วีนวีนใครอีกล่ะ
ไม่เผื่อพี่ชอบวีนไง
ต้องวีนแหละถูกต้องแล้ว
ก็พี่เพรรี่ชอบวีน
เรามันฝัน ไม่เคยวีนใครค่ะเป็นคนอารมณ์ดีมีความสุข
แต่ว่าพี่เพรรี่น่ารักขึ้นมากเลยนะรู้ตัวไหมนี่
เออ
จริงๆอันนี้ฝนพูดจริงๆนะ แบบตั้งแต่แบบไปอยู่ด้วยแบบล่าสุดอะไรเงี้ยน่ารักขึ้นมาก
ลอง เจ๊จ้อยังอยู่ไหมคะเจ๊จ้อเข้ามาคอมเมนต์หน่อยเร็ว
ดูแบบ
<laughs>
เวลาวี
พี่ซับสุวรรณเดี๋ยวจะเอาพี่ซับสุวรรณลงหลุมแล้วเพราะว่าพี่ซับสุวรรณไปเปย์ผู้ชายหมดเลยเมื่อกี้หนูแอบเห็นอยู่ งอนพี่ซับสุวรรณแล้ว งอนพี่ซับสุวรรณแล้วอืม ไปอยู่ล่าสุดเมื่อไหร่ตกข่าว
อะไรนะ
มีคนถามว่าไปอยู่เมื่อไหร่ล่าสุดตกข่าวมีคนก็บอกเขาบอกเขาตกข่าว
ล่าสุด ไปอยู่ไหนนอก
ไปอยู่ด้วยกันไง
อ๋อก็ยี่สิบเอ็ดนี่ไงครับอ๋อล่าสุดไปอยู่ด้วยกันก็เอาไม่ได้ตามข่าวเหรอครับพี่
เออ
เดี๋ยวฟอร์ดจะลงไลฟ์แล้วนะ
โอเคแค่นี้แหละ จบแยกยา
จุบยัง
พริกแยกถั่วแยก
จุบยัง
พริก เอะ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 
บ๊ายบาย
นี่แหละ